พิมพิมประภาเล่าทั้งน้ำตาคุณผู้ชมถูกขโมยของที่ประเทศรัสเซียสูญหายกว่า 200,000 บาทค่ะ แถมช้ำใจถูกตำรวจด่าอีกด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆค่ะสำหรับนักแสดงสาวพิมพิมประภาที่เดินทางไปเที่ยวประเทศรัสเซีย แต่งานนี้ค่ะกระเป๋าเดินทางถูกแกะและถูกขโมยทรัพย์สินกว่า 200,000 บาททำเอาสาวพิมพิมประภาถึงกับร้องไห้เสียใจมากๆค่ะ เพราะว่าของที่หายมีคุณค่าทางจิตใจกับสาวพิมมาก แถมซ้ำร้ายค่ะแจ้งพนักงานที่สนามบินก็โดนกรอกตามองบนใส่และไม่ช่วยอะไรเลย ส่วนทางด้านตำรวจค่ะก็ช่วยแบบส่งๆ ไม่พอยังด่าสาวพิมพ์แบบหยาบคายอีกด้วยค่ะทำเอาสาวพิมพ์ถึงกับบอกว่าไม่ขอมาเหยียบประเทศนี้อีกแล้ว เอาเป็นว่าเราไปฟังความรู้สึกเต็มๆของสาวพิมพ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ประสบการณ์ที่แย่ที่สุดในรัสเซีย พิมโดนขโมยของในกระเป๋าเดินทางรวมมูลค่ากว่า 200,000 กว่าบาท ใช่ค่ะ และนี่เกิดขึ้นในสนามบินเลยที่มอสโกประเทศรัสเซีย พิมเดินทางกับสายการบินแอโรฟลอตจากเมืองมูมันส์มาลงมอสโก ตอนเครื่อง landing ถึงมอสโก ตอนมารับกระเป๋าน้องๆ และป้าก็ได้รับกระเป๋ากันครบแล้วค่ะยกเว้นพิมคนเดียว พิมรอนานมากแต่ก็ไม่มีกระเป๋าของพิมนะคะ สรุปกระเป๋าของพิมไม่ได้อยู่ที่ลานเรื่องรับกระเป๋า
แต่ไปเจอที่จุด Lost and Found หรือจุดรับของหายนั่นแหละ
สิ่งแรกที่เห็นเลยคือพบว่า tag ของกระเป๋าหายไปทำให้ไม่สามารถยืนยันเจ้าของกระเป๋าได้อีก สุดท้ายต้องยืนยันความเป็นเจ้าของของกระเป๋านะคะ กว่าจะได้กระเป๋าเดินทางคืนมา พอได้รับกระเป๋าเดินทางคืนมา พบว่ากระเป๋าถูกถอดรหัส และที่ล็อกกระเป๋าถูกเปิดไปแล้วพิมเลยรีบเปิดกระเป๋าเพื่อเช็คของข้างในทันที แล้วก็เป็นอย่างที่พิมกลัวจริงๆ กระเป๋าชาแนลเครื่องประดับและแว่นตาของพิมหายไป รวมมูลค่าก็ 200,000 กว่าบาท ตอนนั้นคือช็อกมากแล้วก็เสียใจมากๆยังโชคดีที่น้องพลอยมีสติก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน แถมของที่หายเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจของพิมมากๆ เงินก็ซื้อคืนมาไม่ได้ จากนั้นพิมก็รีบเดินไปขอความช่วยเหลือจากทางสายการบินแอโรฟลอตทันที ที่พีคคือพนักงานไม่ช่วยเลย บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขาพร้อมชักสีหน้ามองบนกรอกตาใส่ แล้วพูดด้วยว่าก็กระเป๋าไม่มี tag ฉันจะช่วยเธอได้ยังไง พิมช็อกแต่ละคำตอบของเขามากเพราะว่าขโมยมันก็ต้องดึง tag กระเป๋าออกไปไง
เขาบอกว่าให้ไปหาตำรวจแล้วก็เดินหนีไป พิมและพลอยก็เลยไปสถานีตำรวจเพื่อแจ้งความพอเข้าไปในห้องตำรวจก็พบว่าตำรวจกำลังเล่นเกมอยู่และที่สำคัญเลยคือสื่อสารยากมากต้องใช้ Google Translate นะคะเพราะเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้กัน พิมก็ค่อยๆเล่าเรื่องให้เขาฟังผ่าน Google Translate นะคะตำรวจเขาก็รับเรื่องค่ะแต่พิมรู้สึกได้เลยว่าเขาช่วยแบบส่งๆพิมกับพลอยก็ขอร้องเขาตลอดเลยนะคะว่าขอให้เขาช่วยเราหน่อยของมันสำคัญมากจริงๆเขาให้ดูกล้องวงจรปิดแค่บางส่วนนะคะซึ่งจุดที่เปิดให้ดูก็คือจุดรางเลื่อนรับกระเป๋าไปจนถึงช่วงที่กระเป๋าไปอยู่ Lost and Found เวลาตอนนั้นก็ประมาณตี 4แล้วตำรวจในห้องนั้นนะคะก็เริ่มด่าเสียงดังตลอดเวลาพิมใช้ Google Translate แปลก็เป็นคำหยาบคายล้วนๆไม่เคยคิดเลยจริงๆว่าจะโดนตำรวจด่าแบบนี้เขาสรุปว่าของน่าจะโดนขโมยตั้งแต่ที่สนามบินต้นทางซึ่งก็คือมูมันและคิดว่าเป็นพนักงานที่สนามบินนั่นแหละที่รวมหัวกันขโมยพิมขอร้องให้เขาช่วยประสานงานให้นะคะแต่ว่าเขาหัวเราะเยาะใส่แล้วก็ด่าทอพิมพ์ต่อบอกมาหน้าตาเฉยว่าพิมพ์ต้องบินกลับไปทำเองเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นทุกวันทำอะไรไม่ได้หรอกตอนนั้นก็ตี 4กว่าๆแล้วนะคะเกรงใจพลอยมากๆด้วยที่ต้องมาลำบากไปด้วยกับพิมคืนนั้นก็นอนเบียดกับพลอยอยู่ที่ห้องแคปซูลของสนามบินที่ว่างอยู่แค่ห้องเดียวสรุปไม่ได้คืนนะคะกระเป๋าใบที่หายก็เป็นของขวัญวันเกิดที่แฟนให้พิมพิมรักใบนี้มากจริงๆมันมีคุณค่าทางใจเสียใจมากๆคงเป็นครั้งสุดท้ายที่พิมจะมาเหยียบประเทศรัสเซียมีหลายเรื่องมากๆที่พีคไว้มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
น่าเจ็บใจตรงนี้คือถ้าของหายแล้วเขาพยายามที่จะช่วยอย่างดีที่สุด เราจะรู้สึกขอบคุณมาก
เราจะรู้สึกขอบคุณมากๆ แต่จากเหตุการณ์เนี้ยพิมไม่เจอใครสักคนเลยที่เต็มใจที่จะช่วย
แม้แต่สายการบินที่เป็นคนควรจะรับผิดชอบมากที่สุด
ใช่
ก็ไม่สนใจ มันเป็นเหมือน เราเสียใจแล้วต้องมาเสียใจกับการกระทำของคนที่นี่อีก
ใช่บอกมันมีมูลค่าก็จริงอะแต่บางทีมันนอกเหนือจากมูลค่ามันคือคุณค่าของมันอะที่มันหายไปแล้วมันมีสักกี่คนที่เขาต้องมาเสียใจแบบพิมแบบเนี้ยที่ของชิ้นนั้นมันหายไปแล้วมันเอากลับมาไม่ได้อะแล้วมันไม่ใช่ความผิดพลาดของเราอะพิมไม่ได้ไปวางทิ้งเอาไว้ไม่ได้ลืมพิมไม่ได้ประมาทด้วยตัวเองพิมโหลดใส่กระเป๋าของพิมดีๆอะแล้วอยู่ดีๆของพิมก็หายไป
เรียกว่าน่าเห็นใจสาวพิมพ์จริงๆค่ะ และสำหรับใครที่มีประสบการณ์แบบสาวพิมพ์นะคะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ